ออกกำลังกายยามเช้าครับ จักรยานพี่เบลตื่นไปเนาะ คือบ้านพี่เบล นี่คือหน้าบ้านพักครับผม รถป้ายแดง พี่เบลยังไม่ตื่น มีใครอยู่ไหม คนดี จักแม่นเวรแม่นกรรมอิหยัง เที่ยวหลั่งมาทางเอิกซ้ายอยู่บ่เซา ตกใจเสียง สวัสดี 1,000 คนนะครับ นี่คือหออะไรไม่รู้ กุหลาบสีแดงนั้นมันมา ดวงจิตของพี่สบาย ดวงจิตของพี่สบาย เป็นกระต่ายไม้จันทร์ก็ โอ้ ฝนครึ้มมาแล้ว ต้าวพาเลาะ นี่คือหอพักนะครับผม ที่จำได้นะ พี่ต่อน่าจะอยู่หอนี้นะครับ น่าจะอยู่ห้องแรก ห้องสองน่าจะเป็นของพี่แต้ว พี่กล้วย พี่แบม อะไรประมาณนี้ครับผม ห้องป้าป๋าหนึ่งดินก็ห้องสุดท้ายแล้วครับผม ห้องหมายเลขที่ 10 ไม่ 10 ก็ 9 นี่แหละครับ เสียงเบรกหวานเจี๊ยบ จักแม่นเวรแม่นกรรมอิหยัง เที่ยวหลั่งมาทางเอิกซ้ายอยู่บ่เซา น้ำตาก็ไหล ต้าวสิลงไปลานมนต์มังหลีวะสิ <laughs> เพิ่นปิดฮั้วแล้ว ผมบ่ไป จะพาไปดูนิดนึงนะครับ โอ้ย เสียงเพราะจัง เพราะแต่ส่ำนี้แหละครับ